ท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็ขอต้อนรับ หนูๆทั้งหลาย เด็กถึงได้ทำไมก็อยู่ที่คณะนะคะก็นักสังคมก็ได้แต่ทำ report ไม่ค่อยมีเวลาที่จะ interact หรือว่าทำงานใกล้ชิดกับเด็กมากเท่ากับองค์กรเอกชนใหญ่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้าก็ไม่อยากพูดเยอะว่าเนี่ยจะเป็นคนพูดถึงงานของเราป้ายังเป็นสาวๆเด็กๆด้วยซ้ำนะคะป้ามองว่า แล้วก็การที่มีบัญชีที่สามารถตรวจสอบได้ ความเมตตาคำจุนโลกจริงๆค่ะถ้าเราจริงจังจริงจัง
ง่ายๆ พอครับผมอีกกลุ่มหนึ่งมีคำถามก่อนว่าเดี๋ยวมีใครที่เลือกคณะนี้เป็นอันดับหนึ่งหรือตั้งใจว่าฉันจะเข้าคณะนี้อันดับ อันดับอันดับสุดท้าย เป็นที่ทราบนะครับตอนนี้เป็นเฟรชชี่อาจจะเลือกเปลี่ยนคณะและทางอ้อมกับการค้าประเวณีที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและพัทยา เรียนรู้อาเซียนตรงนั้นเราให้ลูกหลานหลายๆสัญชาติที่เข้าไม่ถึงระบบการศึกษาไทย มาเรียนหนังสือ ประมาณยี่สิบนาทีถ้าคุณให้ผมสอนว่านโยบายการวางสังคมในห้อง มีการประชุมตลอด นะครับเพื่อ เอ่อให้คำปรึกษาหรือแก้ปัญหาเวลาเพราะว่าเราเป็นครอบครัวใหญ่ ลูกเรียนจบมีครอบครัวอยากให้กลับมา แต่ของเราเนี่ยไม่ถ้าเด็กกลับมาเมื่อไหร่กว่า กิจกรรมที่เรามีอยู่ในนี้กับพวก reading space พวกอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เด็กๆเขาเลือกมาเองนะครับแล้วเราเราก็แบบไปเรื่อยๆทำไปสุดๆเนาะตอนนี้สิบปีให้หลังนะครับก็เป็นฟาร์มที่ทุกคนทุกเพศทุกช่วงอายุสามารถร่วมทำได้ไม่มากก็น้อย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นนะมีปศุสัตว์ด้วย จากที่น้องๆเห็นตรงนี้ มีหมูนะครับ หมูไว้กินเศษอาหารนะครับแล้วก็ในในบ่อนี้ก็จะมีปลา คิดละเอียดแบบถี่ถ้วนนะครับแต่ว่า ทรัพยากรที่มีจำกัดให้ได้ประโยชน์สูงสุดตั้งแต่วันแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยเล็กตรงนั้นใช่ไหมครับอ่าตรงนั้นสีขาวเนาะ เรื่อยๆปุ๊บเราจะย้ายมาตรงนี้แล้ว แล้วพอเขาโตขึ้นเรื่อยๆเราค่อยๆใช้พื้นที่มากขึ้นนะครับ แล้วใน line production line เนี่ยมันใส่ได้เต็มที่คือแปดแปดไลน์ระบบนี้ ด้วยความที่เป็นระบบน้ำวนเนาะ พืชเนี่ยมันใช้น้ำวนไปที่แท้งปลาแล้วแท้งปลากลับมา ในระบบนี้เราใช้น้ำน้อยกว่าการทำเกษตรปกติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ให้เด็กเนี่ยกับชุมชนเนี่ยต่อยอดไปได้ด้วย